เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 4 นราธิวาสประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอยี่งออำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ ท่านประธานครับ ผมได้รับมอบหมายจาก พรรคประชาชาติ ในฐานะที่ พรรคประชาชาติได้ยื่นญัตติ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับให้สูญหาย ต่อสภาแห่งนี้ ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน 2563 ในส่วนญัตติของพรรคประชาชาติ ได้ยื่นไว้ทั้งหมดนะครับ 4 หมวดด้วยกัน 51 มาตรา 51 มาตรา อาจจะแตกต่างกันในส่วนของ ญัตติกฎหมายของคณะรัฐมนตรีที่เสนอ ต่อสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับ โดยหลักการและเหตุผล กฎหมายฉบับนี้ ที่ทางฝ่ายผมในนามพรรคประชาชาติ และก็ของคณะรัฐมนตรีที่เสนอเข้ามาในสภาแห่งนี้ หลักการเหตุผลไม่ได้แตกต่างกันครับ แล้วก็ผม ขอแสดงความรู้สึกดีใจมากครับ ที่ กฎหมายฉบับนี้เราได้มีการพิจารณาในวันนี้ ก่อนปิดสมัยประชุมนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิก ขอบคุณท่านประธาน ที่ได้เลื่อนวาระการพิจารณาพรบฉบับนี้ ให้มีการพิจารณาในวันนี้เพราะถ้าดูตามระเบียบวาระที่ได้มีการยื่นเสนอเข้าสู่สภาก่อนหน้านี้แล้วนี่นะครับ ผมนั่งคำนวณดูแล้วอาจจะไม่ทันสมัยนี้ และก็ถ้าหากไม่ทันสมัยนี้สิ่งที่กังวลที่สุด สถานการณ์การเมืองหลังจากนี้หากมีการยุบสภากฎหมายฉบับนี้ก็จะตกไป นั่นคือความรู้สึกที่ดีใจว่า สุดท้าย ผมในนามพรรคประชาชาติ ในฐานะที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่ง มีเสียงเล่าลือพูดกันหนาหูว่าเป็นดินแดนแห่งการซ้อมทรมาน เป็นดินแดนที่มีการบังคับใช้กฎหมาย พิเศษมาตลอดระยะเวลา 17 ปี แต่ด้วยหลักการและเหตุผล ของคณะรัฐมนตรีที่ยื่นเข้ามาถึงจะช้า นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มา พรรคประชาชาติเราได้ยื่นตั้งแต่ 25 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีเสนอมาในวันนี้ผมในฐานะที่เคยเป็นทนายความมุสลิมศูนย์ทนายความมุสลิมนราธิวาสก่อนที่จะ ทำงานได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 17 ปีที่คาดหวังว่า เราสมควรที่จะต้องมีกฎหมาย รองรับ ป้องกันการซ้อมทรมาน เพราะว่า ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ในมาตรา 3 วรรค 2 ได้บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับว่าคณะรัฐมนตรีรัฐสภารวมตลอดถึงหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายและหลักนิติธรรมนะครับ ผมขอย้ำว่าและหลักนิติธรรม ในวรรค 2ของมาตรา 3 แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กฎหมายฉบับนี้ได้เสนอเข้าสู่สภาขึ้นนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่า หน่วยงานของรัฐเอง นะครับ ยังละเมิดหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอีกมาก กฎหมายปกติมันไม่สามารถเข้าถึงได้ จึงจำเป็นที่ต้องมีพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการซ้อมทรมานและบังคับให้สูญหาย อย่างที่ผมเรียนท่านประธานตั้งแต่ต้นว่า ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะครับ ผมก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะที่ทำงานอยู่มูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้อง ในพื้นที่จากการถูกบังคับใช้กฎหมายพิเศษ กฎอัยการศึก7วันพรกฉุกเฉิน30วันรวมเป็น37วันนี้นะครับ เป็นจำนวนมาก เป็นร้อยรายที่กล้าเปิดเผยข้อมูล แต่กฎหมายปกติไม่สามารถเข้าถึงได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังทำลายระบบนิติธรรม หลายหน่วยงานบอกว่าพอเห็นกฎหมายฉบับนี้จะเข้ามาอ้างว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทำงานลำบาก นั่นคือท่านกำลังไม่ได้มองถึงหลักนิติธรรมในการทำงาน ผมเชื่อว่า เมื่อกฎหมายฉบับนี้ ผ่านวาระที่1นะครับ จะได้มีการตั้งกรรมาธิการพิจารณา กฎหมายอีกหลายมาตรา อย่างที่ผมเรียนท่านประธานว่า ฉบับที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอเนี่ยนะครับ กับที่ทางพรรคประชาชาติเป็นผู้เสนอมีรายละเอียดที่ต่างกันหลายอย่าง เริ่มตั้งแต่คำนิยามของการทรมาน คณะกรรมการที่มีการแต่งตั้ง ตามพรบที่คณะรัฐมนตรีเสนอกับที่ทางฝ่ายผมพรรคประชาชาติเสนอก็ต่างกันแต่ต่างกันไม่มาก รวมตลอดถึง ในเรื่องของการเยียวยา นะครับ ซึ่งตัวร่างที่ทางฝ่ายพรรคประชาชาติผมจะมีในเรื่องของการเยียวยาด้วย แต่ว่าในส่วนของตัวร่างของคณะรัฐมนตรี นะครับ ให้อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเป็นผู้กำหนดแต่ไม่ได้ระบุบัญญัติไว้ชัดเจนในเรื่องของการเยียวยา ผมเรียนต่อท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า เมื่อประมาณเดือนมิถุนายนปีนี้ ผมมีเหตุการณ์ ที่ตั้งกระทู้ถามในสภาแห่งนี้เกี่ยวกับการซ้อมทรมานในพื้นที่ เขตพื้นที่ผมก็คือที่ตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะ การซ้อมทรมานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแลเห็นได้ว่ามีการวิวัฒนาการการซ้อมทรมาน ผมต้องขอขอบคุณ บุคคลที่กล้า นำคลิปวิดีโอคลุมถุงดำมานำเสนอต่อสังคมจนเป็นที่มาผมเชื่อว่ากระแสตรงนั้น ทำให้คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลต้องรีบเร่งเสนอกฎหมายเข้าสู่สภา เพราะว่าเสียงของพี่น้องผมเสียงของผมเองในสภาแห่งนี้นานมาแล้วเราส่งเสียงให้มีการออกกฎหมายฉบับนี้ แต่ทางฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบาลยังไม่ได้ให้ความสำคัญเพราะเสียงของผมยังไม่ดังพอ แต่ด้วยกระแสสังคมและก็ภาคประชาสังคมหลายๆภาคส่วน หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่นครสวรรค์ จึงได้มีการพิจารณาเสนอกฎหมายเข้ามาผมเชื่ออย่างนั้น แต่รายละเอียดต่างๆหลายๆประเด็นอย่างที่ผมได้เรียนนำเสนอต่อท่านประธานนะครับว่า เราคงต้องไปว่ากันในกรรมาธิการและก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสภาของเราจะรับหลักการในวาระที่หนึ่งเพื่อตั้งกรรมาธิการ หลายๆประเด็นผมดูแล้วยังต้องมีการถก เรื่องเยียวยาเคสที่ผมตั้งกระทู้ในสภาแห่งนี้ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ที่ผมตั้งกระทู้รัฐมนตรีกลาโหมวันก่อนเนี่ย การซ้อมทรมานมันเกิดวิวัฒนาการแถวบ้านผมมันไม่ใช่แค่คลุมถุงดำแล้วครับ มันทำให้จิตหลอนจิตประสาท และมีอีกหลายๆกรณีถุงดำก็ไม่ใช่เฉพาะถุงแห้งถุงเปียกก็มี การแก้ผ้าในห้องเย็น ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดในห้องเย็นในอุณหภูมิที่ต่ำ ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการซ้อมทรมานและเกิดขึ้นจริงในสังคมนี้ ของประเทศนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หากกฎหมายฉบับนี้ผ่านการพิจารณา ในวาระที่1วาระที่2วาระที่3แล้ว มันสามารถจะเป็นเกราะป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชน และก็มันจะทำให้หลักนิติธรรมที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญตามเจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญที่ระบุให้มีหลักนิติธรรมให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตามกฎหมายและหลักนิติธรรมมันจะเป็นรูปธรรมและก็เป็นจริงในทางปฏิบัติ สุดท้าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิก หลายๆท่าน จะได้พิปรายสนับสนุน แล้วก็ผมเองนะครับ ในฐานะนับถือศาสนาอิสลามอย่างที่เรียนท่านประธานว่า ดีใจ นะครับที่สภาได้พิจารณาพรบป้องกันการซ้อมทรมาน คงต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์และก็สุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือขอบคุณพระเจ้า ที่ วันนี้ กฎหมายป้องกันการซ้อมทรมานหรือป้องกันการซอเลมต่อพี่น้องมาลายู จะได้มีการ บังคับใช้สักทีขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ